ชายหรือก้าวทับก้องนองปีแพร่นองผู้บ้านหน้าป่าปัตตาลุง ชนมา
เป้ดำทิพย์
วันนึงกับว่าห้านี่มันอยู่ที่เราไหม
ยี่ไหนครับ
วันนึงชนะยี่ในเราชนะมากี่ครั้ง
ยี่ใน
ทางเขาจุ่มทองถ้าเราแล่ทางหน้าท่านี่เขาจุ่มทองมันใจอีกรูปแบบนึงเราก็อยู่ตรงนี้เราก็เห็นจุ่มทางเขาจุ่มทองได้ชัดเจนเห็นเขาจุ่มทองได้ชัดเจนนะครับการหน้าตามเป็นปณีนะครับถ้าเรามองจากหน้าเขาจุ่มทองครับ
ทองอยู่ตรงไหนวะ
ครับ เชิญดังนี้เลยครับนี่มากันดังเม็ดก็ได้มาเลยมา
ยืนในปาน
อยู่กับล้อก่อนเลย นี่ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเดี๋ยวนี้ ผมก็ไปเยี่ยมขู่ชนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาแล โนดามเพชรซี่ชัยนะครับขู่ชนของโนดเพชรซี่ชัยคือโนดลั่งข้าววันธงชัย หัวไม่เคยชนอายุว่ากัน5 ปี เรามาเยี่ยมโนดามเพชรซี่ชัยหรือว่าโนดกาวทับ ข้องผีแพร่นองผู้บ้านหน้าป่าพัทลุงอยู่อำเภอไหนกับพัทลุงนี่ครับ
เป้า
ป่าไผ่ยอมนะครับบ้านหน้าป่านี่ป่าไผ่ยอม ชื่อโนดเพชรซี่ชัยกำว่ากาวทับนี้มีที่มาที่ไปปั่นเพื่อมั้งกับเล่นวงอะไรว่ากาวทับนี้พอรู้ไหมครับ คือว่านายตังหรือมันเพื่อ
มันช่วงเวลาว่างมันตับไปจองไปบึ้น
อ๋อแต่จริงก็มาเขียนเป็นกาวทับพันโนนะครับแต่จริง ก็คือไม่ต้องกาวแล้วก็ทับเพื่อน ปานนั้นกับดานี้ครับเราไป นั่นแหละตั้งทีนี้ก็เขียนกาวทับนี้ไม่ถึงมันซึกกาวทับนะเด่นแต่ที่จริงไม่ใช่คือเป็นวัวที่กระยันอยู่บนเพื่อนนี่ นั่นก็มีที่มาที่ไปนะเด่นถ้าเราไม่ตามเราก็ไม่รู้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับให้รู้ว่าคำว่ากาวทับนี่มันยางกาวเข้าไปเลยครับมันเก้เพื่อน นั่นครับนะเด่นครับนี่เราตามจึงได้รู้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ได้รู้ด้วย ครับชนวัวนี้วัวที
7ครับ
วัวที7เลยครับอายุว่า
ประมาณ8 ปี
ประมาณ8 ปี วัวแรกจำได้ไหมครับอยู่กับเราตั้ง7วัวไหม
อยู่กับผมตั้ง7วัว
ครับอยู่ตั้ง7วัววัวแรกชนะจากสนาม
ยี่ไหนครับ
ยี่ในวัวที่2ชนะที่
ตุงโพเองนี่
สนามตุงโพวัวที่3
ไปลบไปยี่ใน
ลบไปยี่ในวัวที่4
ยี่ใน
ชนะที่ในวัวที่5
กายี่ในล่ะ
ยี่ในวัวที่6
กาเป้ที่
แพ้ยี่ในครับการสรุปว่าเป็นวัวแพ้ไหมนั่นเองครับเป็นวัวแพ้ไหมทางนู้วัวไม่ก็ทำไมจึงกลายชนนะเด่นเนื่องจากว่าทางนี้เขาเห็นว่าเราแพ้ไหมนะมันแพ้กี่นาทีตอนนั้น
ประมาณก็30ไป
30 นาทีนะครับมันเม็ดแรงหรือว่าเปิดแท่งแจมเม็ดแรงนะครับครับเที่ยวนี้สมบูรณ์เลยนะเที่ยวนี้จนได้ถึง90 นาที
มันจนเดี๋ยวนี้กันเนี่ย
ครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้มาเริ่มนับหนึ่งไม่กันดี
ตังหนึ่งไว้ครับ
ครับนี่คือว่าดันไล่คนถามว่าในเฟซใน YouTube ในไลน์ว่าเวลาวัวแพ้เขาพาไปไหนก็บอกให้รู้ว่าเขาเลี้ยงอย่างสมบูรณ์แล้วมาจดเหล่านะเด่นเนี่ยเป็นแบบนี้เขาสามารถที่จะรับสภาพไปมันร่างกายมันสมบูรณ์เขาแล่ก่อนว่าทางก่อนเขามันแผ่แบบไหน แพ้เพราะว่าเราวัวมันชายยอดมากเราก็เลี้ยงวัวชายยอดมาจนวัวจะไปเป็นทางด้วยกันเรียกถ้าแพ้วัวทางเราก็ไปชายวัวชายยอดเนี่ยอะไรตำนองอะไรครับเราก็เรียกว่าศึกษานะ
ครับผม
ครับแถวนี้มั่นใจเลยนะ
มั่นใจ
มั่นใจครับมั่นใจเอาครับขอบคุณมากหมาก็ให้โชคดีนะครับ
ครับ ครับ